สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการหนึ่งความคิดนะครับ วันนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2561 วันนี้เราจะ อยู่กับหัวข้อเดิมคือเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะครับ วันนี้จะถึงเรื่อง สารกึ่งตัวนำ กับเรื่องของทรานซิสเตอร์นะครับ สารกึ่งตัวนำประเภท PN นะครับ พวกไบโพล่านะครับ มี 2 ขั้วทรานซิสเตอร์เรื่องของทรานซิสเตอร์ก็จะมาพูดถึงทรานซิสเตอร์ที่เป็น 2 ชนิดคือ NPN และ PNP นะครับ เรื่องของค่าเกณฑ์การขยายของทรานซิสเตอร์นะครับ ทิศทางการไหลของกระแสในทรานซิสเตอร์แต่ละชนิดนะครับ เทคนิคการ bias การ bias คือการ จ่ายกระแสให้กับวงจรทรานซิสเตอร์นะครับ และก็การต่อวงจรนะครับ ต่อวงจรทรานซิสเตอร์ แล้วเรามาวัด กระแสกันนะครับ ว่า ทฤษฎีที่เขียนกันไว้นะครับ ในหนังสือแต่ว่าไม่มีใครเคยมาทดลองให้เห็นว่ามันสามารถจะทำอย่างนั้นได้จริง เราคาดว่าจะมีที่นี่เดียวที่มานำเสนอแล้วก็จับทฤษฎีเรามาทดลองให้เห็นจริงก็แล้วกันเนาะ เข้าเรื่องเลยนะหัวข้อแรกคือสสารที่อยู่ในโลกนี้ถ้าแบ่งกันตามชนิดของ การนำกระแสไฟนะครับ ก็จะแบ่งได้เป็น 3 ชนิดนะอันนี้ไม่รู้ว่าในโลกนี้เขาแบ่งยังไงนะแต่พี่หนึ่งแบ่งตามความเป็นจริงนะสสารชนิดแรก นะครับคือสสารที่เป็นฉนวนไม่เป็นตัวนำไฟฟ้าเราเคยพูดไปแล้วในครั้งที่แล้ว เช่นไม้พลาสติกยางต่อไปคือสารที่เป็นตัวนำ เช่นทองแดงเหล็ก ทองเหลืองสารที่เป็นโลหะทั้งหมดนะจะเป็นสาร ที่เป็นตัวนำและตัวที่ 3 ที่เราจะพูดถึงวันนี้คือ สารกึ่งตัวนำไม่ใช่สสารที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่ว่ามนุษย์ได้สร้างขึ้นมานะครับโดยการที่เอาธาตุ2ตัวสาร N สาร P สาร P ก็คือสารที่มีศักย์เป็นบวกนะ N ก็คือ negative มีขั้วเป็นลบ จับเจ้า2ตัวมาโดบกันนะครับเป็นสารชนิดหนึ่งขึ้นมาเราเรียกว่าสารกึ่งตัวนำ มันจะนำกระแส ก็ต่อเมื่อมีทิศทางให้มันนะครับเช่นการ bias หรือการจ่าย โวลเตจหรือจ่ายกระแสไฟได้ถูกต้องตามชนิดของสารนั้นเช่นว่าขั้ว P จะต้องจ่ายไฟบวกให้ขั้ว N จะต้องจ่ายไฟลบให้คือมีศักย์เป็นลบนะครับขั้ว P ต้องมีศักย์เป็นบวก มันก็จะนำกระแสนะครับ แต่ถ้า สลับขั้วจ่ายไฟสลับขั้ว เอาไฟลบไปเข้าขั้วบวก คือขั้ว P เอาไฟบวกไปเข้าขั้ว N อันนี้เจ้าสารกึ่งตัวนำตัวนี้ก็จะไม่นำกระแส มันก็เลยเกิดเป็น ที่เรียกว่าเป็นสารกึ่งตัวนำเพราะว่า มันทำงานกึ่งๆนะนำกระแสได้ไม่นำกระแสก็ได้ นำมากนำน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่งอีกต่างหากเพราะฉะนั้นคือ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเจ้าสารกึ่งตัวนำตัวนี้นะครับ สารกึ่งตัวนำตัวนี้ เอามาทำทรานซิสเตอร์หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้ในวงจรวันนี้ก็คือเป็นพวกไดโอด พวกนี้เป็นสารกึ่งตัวนำหมดนะครับไดโอดก็เป็นลักษณะเดียวกันคือเมื่อคราวที่แล้วเราได้พูดถึงไดโอดไปแล้วนะว่ามันนำกระแสทิศทางเดียว ถ้าเรามองว่าทรานซิสเตอร์คือสวิตช์ตัวหนึ่งครับสวิตช์ เราก็จะเป็นทางผ่านของไฟนะครับปิดเปิด ก็จะมีทางเข้าทางออกแต่เจ้าตัวทรานซิสเตอร์มันจะมีขาที่3ขึ้นมาควบคุมการปิดเปิดของสวิตช์ นึกออกไหมครับ ถ้าเราเป็นสวิตช์แบบนี้กดลงไปผ่านไฟปิดกระแสไฟจะไหลได้ถ้า Open Circuit แบบนี้ กระแสไฟจะไหลไม่ได้เจ้าทรานซิสเตอร์ก็เหมือนกันสารตัวเนี้ยที่ปิดเปิดได้เนี่ยเป็นสาร N และสาร P แต่จะมีขาขาหนึ่งนะครับ มาเป็นตัวควบคุม นะครับทรานซิสเตอร์หน้าตาเป็นอย่างไร นี่คือตัวทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวเล็กนะครับเป็นทรานซิสเตอร์เป็น switching ได้เป็นสัญญาณได้นะครับ ทรานซิสเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์จำพวกที่เป็น power นะ power switching คือง่ายคือมันสามารถจะผ่านกระแสได้สูง นะครับ สามารถจะรับโหลดได้ถึง1แอมป์2แอมป์หรือว่าถ้าท่านเคยเล่นเครื่องเสียงก็จะมีทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่ๆที่ลักษณะคล้ายๆจานบิน UFO นะครับไอ้พวกนั้นก็จะเป็นทรานซิสเตอร์ power เป็นทรานซิสเตอร์กำลังเลยแต่ว่า ทรานซิสเตอร์ก็จะแบ่งย่านความถี่ในการทำงานนะครับอยู่ในย่านความถี่ของ audio ย่านความถี่ของเสียงย่านความถี่ของ RF คือย่านความถี่ของคลื่นวิทยุนะครับแล้วก็ย่านความถี่ทั่วๆไปเป็นสวิตช์ธรรมดานะครับความถี่ต่ำพวก switching สวิตช์ธรรมดาเนี่ยก็คือจะเอาไว้อยู่ในวงจรปิดเปิดนะครับ สามารถสั่งการไปควบคุมพวก อุปกรณ์ที่จะ ไปควบคุมอุปกรณ์ตัวอื่นต่อไปคือเป็นตัวจ่ายกระแสนะครับ ในตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยดูสัญลักษณ์กันนิดนึงนะครับ ทรานซิสเตอร์หน้าตาเป็นอย่างนี้ ทรานซิสเตอร์มี2ชนิดที่เราจะพูดถึงวันนี้คือ NPN และชนิดที่2คือ PNP ทรานซิสเตอร์จะมี3ขา collector base emitter ถ้าเป็นชนิด PNP ก็จะเป็นขา emitter ขา base ขา collector เพราะฉะนั้นจะสองชนิดมันจะต่างกันตรงนี้นะครับขา C ขา E นะครับขา C กับขา E ขา E กับขา C ส่วนขา base จะเป็นขา สัญลักษณ์จะอยู่ที่เดียวกันนะครับขา base เนี่ยมันก็เป็นเสมือนประตูฮะประตูปิดเปิดนะครับเป็นตัวควบคุมประตูนะครับทิศทางการไหลของกระแสของทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ในชนิดที่เป็น NPN กระแสจะไหลแบบนี้ จาก collector ลงสู่ขา emitter นะครับนี่คือทิศทางของการไหลนะครับที่จะเขียนตรงนี้คือ IC I คือ current นะครับ I แทนกระแสเราเรียนมาในบทที่ 1 C คือ collector เพราะฉะนั้น IC สัญลักษณ์ IC นี่คือ กระแสที่ไหลผ่าน collector ไปสู่ emitter นะครับ กระแสที่ไหลผ่าน collector ไปสู่ emitter ในชนิดที่เป็น PNP ก็จะไหลแบบนี้ หรือถ้ามองในรูปของ conventional current กระแสก็จะไหลแบบนี้ นะจากบนลงล่างเหมือนกัน ขา base เป็นตัวควบคุมในการปิดเปิด ให้กระแสไหลผ่าน เรามาดูรูปนี้ รูปนี้เห็นชัดที่สุดนะครับ กระแสไฟมารอตรงนี้นะครับ จะปิดจะเปิดก็คืออยู่ที่ขา base เป็นตัวควบคุมนะครับ ขา base มีแรงดันเป็นบวกเล็กๆนะกระแสส่วนน้อย จะทำให้กระแสส่วนใหญ่ไหลผ่านจากขา collector ไปยังขา emitter ได้ นี่คือการทำงานของทรานซิสเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นตรงนี้ ในเบื้องต้นเราจ่ายไฟบวกเข้าตรงนี้นะครับ มันก็สามารถนำกระแสให้ตัวนี้เปิดได้ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าทรานซิสเตอร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่สวิตช์เปิดกับปิดนะครับ ตัวมันเองเนี่ยมันมีอัตราการขยาย สัญลักษณ์ของมันคือตัวภาษาอังกฤษตัวเล็ก HFE Hotel Foxtrot Echo หรือเราเรียกว่าเป็นค่าเบต้านะครับ ค่าเบต้าของทรานซิสเตอร์มันคืออัตราการขยาย ขยายกระแสที่ base กระแสจำนวนน้อยที่ขา base IB ก็คือกระแสไหลผ่าน base ลงไปสู่ emitter ลง ground นะครับ ตรงนี้จะเป็น ground IC กระแสที่ไหลผ่าน collector จะเท่ากับ IB คูณด้วยเบต้า คูณด้วยเบต้าคือตัว HFE ตัวนี้นะครับ HFE อันนี้คือค่าเบต้าแหละครับ คือค่าอัตราการขยายของทรานซิสเตอร์นะครับ ใน Data Sheet มันก็จะมีค่าพวกนี้กระแส collector กระแส base ก็คือ IB IC voltage ต่างๆ พารามิเตอร์เยอะมากนะครับ พี่หนึ่งไม่ได้เอา Data Sheet มาให้ดูนะครับ วันนี้จะ เล่นงานปฏิบัติเลยนะ แล้วพวก Data Sheet เนี่ยอาจเอามาโชว์ให้เห็นที่หลังนะมันมีความ ยุ่งยากอยู่ก็ไม่อยากให้เบื่อกันซะวันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปถึงขั้น จัดกระแส bias ให้ทรานซิสเตอร์ทำงาน เราจะทำให้กระแสไหลผ่านตรงนี้เป็นส่วนใหญ่ เราจะต้องหาค่ากระแสของ IB นะครับ กระแสที่ base จะเล็กๆนะครับ คูณกับค่า HFE ตัวนี้ มันจะคือค่ากระแสของ IC นะครับ กระแสที่ไหลผ่านตรงนี้ วันนี้เราจะทดลองทรานซิสเตอร์ชนิดนี้ BC547 นะครับ นี่คือเบอร์ของทรานซิสเตอร์ชนิดนี้ การนำกระแสก็จะเป็นอย่างในรูปนี้นะครับ ถ้าจ่ายไฟบวกให้กับขา base นะครับ ก็จะมีกระแสไหลในทิศทางนี้ กระแสเล็กๆนะครับไหลทิศทางนี้ แต่คูณกับค่าเบต้าแล้วคือค่า HFE คือค่าเกณฑ์การขยายอัตราการขยายของทรานซิสเตอร์ จะทำให้กระแสไฟตรงนั้นไหลผ่านตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราดูวงจรกัน ก็จะประกอบด้วยทรานซิสเตอร์ 1 ตัว BC547 ต่ออยู่กับ LED LED คือไดโอดที่เปล่งแสงได้นะครับ Light Emitting Diode ไฟตรงนี้เราจะได้แรงดัน 5 โวลต์จาก power supply นะครับ สัญลักษณ์ก็คือตรงนี้คือแทนแบตเตอรี่นะครับ จ่ายไฟเข้ามาที่ขา anode ของไดโอดนะครับ Light Emitting Diode ก็คือ LED ขั้วบวกเข้าที่นี่ กระแสก็จะไหลไปในทิศทางนี้ แต่ยังจะติดอยู่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ถ้ายังไม่เปิดนะครับ ยังไม่มี bias ให้กระแสไฟก็จะหยุดการไหลอยู่แค่ตรงนี้ เมื่อเราต่อไฟบวกอีกทางหนึ่ง กระแสไฟส่วนนี้นะครับไหลมาที่นี่ผ่าน resistor ตัวนี้ เข้ามายังขา base นะครับและไหลผ่าน ตัวทรานซิสเตอร์ลงไปทาง ขา emitter นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะนำกระแส ด้วยกระแสมีค่าเท่าไหร่กระแสมีค่าเท่ากับ IB เท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เราคำนวณได้จาก R ตัวนี้จากกฎของโอห์มนะคูณด้วยค่าเบต้าคือค่า HFE ของมัน นะครับ มันจะเท่ากับกระแสที่ไหล ในขา collector ในชุดนี้ มาคำนวณกันเลย ว่าเราทำอย่างนั้นจริงๆได้ไหม ในวงจรเนี่ย resistor ที่ต่อในวงจรเมื่อกี้เนี่ย ตัวละ 30K 4 ตัว 3 4 12 120K นะครับหรือ 12,000 โอห์มจริงๆแล้ววัดแล้วได้ไม่ถึง 120K อย่าลืมนะในบทหนึ่งค่า resistor มีค่าความผิดพลาดอยู่นะครับแต่ละตัวมีค่าความผิดพลาดอยู่เท่าไหร่กันแล้วแต่ 5% 10% 1% นะครับ เมื่อมีกระแสไหลในวงจรนะครับจะมีไฟตกคร่อม junction ของทรานซิสเตอร์ ระหว่างขา base กับขา E เนี่ย ถ้าเรามองดีๆมันเหมือนไดโอดตัวหนึ่ง นึกออกไหมครับสัญลักษณ์ของไดโอดตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นจะมีไฟตกคร่อมขา B กับขา E เนี่ย โดยทั่วไปประมาณ 0.5 โวลต์ 0.5 โวลต์นะมีไฟตกคร่อมเพราะฉะนั้นถ้ามีไฟตกคร่อมขา base กับขา E ตรงนี้นะครับ 0.5 โวลต์ ไฟที่เหลือที่จะตกคร่อมตัว R ตัวนี้ตามกฎของโอห์มนะจะเท่ากับ power supply คือ 4.9 ลบด้วย 0.5 เดี๋ยวเรามาคำนวณกระแสกัน voltage ของเราเมื่อกี้นี้ 4.9 นะครับลบด้วยไฟที่ตกคร่อม junction BE 0.5 voltage เราตอนนี้คือ 4.4 โวลต์ I เท่ากับ E 4.4 โวลต์หารด้วย R หารด้วย 118 119K ไม่ได้คำนวณนะคือวัดจริงจะเท่ากับ 0.037 มิลลิแอมหรือประมาณ 0.04 โดยประมาณนั้นนี่คือค่าที่เราคำนวณมาวัดกันจริงๆไอ้เจ้าดิจิตอลมัลติมิเตอร์ตัวนี้มันมีฟังก์ชันในการวัด HFE คืออัตราการขยายของทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับเขียนว่า HFE ตัวที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ Hotel Foxtrot Echo นะครับ HFE ฟังก์ชันนี้ของทรานซิสเตอร์คือสามารถจะวัดค่าอัตราการขยายของทรานซิสเตอร์ได้นะครับ เรียนอิเล็กทรอนิกส์นะซื้อมัลติมิเตอร์ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ถ้าซื้อแบบมีวัดค่า อัตราการขยายหรือ HFE ของทรานซิสเตอร์ได้ก็จะดีครับคือถ้าเราไม่ได้เปิด Data Sheet เราก็วัดการวัดเป็นการวัดจริงนะครับค่าอัตราการขยายมันตอนนี้คือ 302 เฉลี่ยแล้วกันเอาค่า 320 เรามาวัดค่ากระแส base เมื่อกี้นี้เราบอกว่ากระแสที่ไหลผ่าน resistor 120K เดี๋ยว เราคำนวณได้ 0.04 หรือ 0.037 มิลลิแอมนะไม่ถึง 1 มิลลิแอมนะครับขั้วนี้ สายสีขาวเส้นนี้นะครับคือไฟบวก นะครับมาจากสายสีแดงตรงนี้นะครับเส้นนี้ทั้งเส้นคือไฟบวกนะ เรากำลังต่อไฟบวก เข้ามาที่ตรงนี้นี่คือ R ตัวแรกนะครับมาจบที่ R ตัวนี้ นะครับ แล้วเราจะต่อ R ตัวนี้ลงกราว แล้วเราจะมาวัดกระแสกันวัดกระแสต้องวัดแบบอนุกรมครับ เอาเข้ามาที่ตรงนี้นะครับแล้วมาดูกระแสกัน เมื่อกี้ที่เราคำนวณจากเครื่องคิดเลขนะเราได้ประมาณ 0.037 นะครับหรือ 0.04 ที่พี่หนึ่งบอกไว้ว่ามีอัตราการคลาดเคลื่อนในตัว R อยู่บ้างนะครับ โอเคเราวัดได้แล้วนะ กระแสที่ไหลผ่าน R ตัวนี้ 0.04 นะครับมิลลิแอม เป็นกระแสที่เบสนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวทรานซิสเตอร์ใส่ลงไปนะครับ ทดลองกันเห็นเลยวันนี้ ครับทรานซิสเตอร์ใส่ให้ถูกขา CBE อยู่ตรงไหนตัดจากวงจรนะครับ เราต่อทรานซิสเตอร์เข้าไปในวงจรตามนี้แล้วนะ วงจรตามนี้ นะครับเรามีช่องที่ว่างแล้วตอนนี้ C B E ถูกต่อแล้วนะครับ LED ตัวนี้สีแดงนะครับ ต่อในวงจรแบบนี้นะครับไฟบวกเข้าที่นี่ เตรียมที่จะมา ไฟผ่านตัวนี้แล้วรออยู่ตรงนี้รอแค่สวิตช์เดี๋ยวพี่หนึ่งจะทำการเอาสายไฟตรงนี้นะครับเสียบ มาที่ขาบวกของ power supply ของเราคือ 5 โวลต์หรือ 4.9 นะฮะ กระแสก็จะไหลตรงนี้นะครับผ่าน resistor 120K หรือ 118K กว่าๆนะ ได้กระแสประมาณ 0.04 มิลลิแอมไหลผ่าน junction base มายัง emitter จะทำให้เกิดกระแสที่ไหลตรงนี้ เท่ากับเท่าไหร่ ค่าเบต้าเท่ากับ 320 คูณด้วยกระแส 0.04 มิลลิแอม นะครับมันจะเท่ากับ 12.8 ได้เท่ากับ 12.8 หรือ 13 มิลลิแอมโดยประมาณเมื่อเราต่อวงจรแล้วเราทดลองจ่ายไฟเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวัดกระแส สายเส้นนี้ที่เราบอกว่าเป็นสายไฟบวกนะครับเสียบค้างไว้เลยก็แล้วกัน LED ก็จะติด คราวนี้ LED ติดเนี่ย ไฟ 5 โวลต์หรือกระแสทั้งหมดไม่ได้ไหลผ่าน ทรานซิสเตอร์ทั้งหมด จะไหลเฉพาะ เท่าที่เราคำนวณไว้คือประมาณ 10 กว่ามิลลิแอมเดี๋ยวเรามาวัดกระแสทางด้าน collector ตัวนี้กระแสที่ไหลผ่าน ขา collector ไปลงรวมกันที่ขา emitter ตรงนี้ว่าได้เท่าที่เราคำนวณไว้จากค่า IB คูณเบต้าเท่ากับกระแส IC จริงหรือไม่ใกล้เคียงหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ แล้วเอามิเตอร์มาคั่นกลางตรงนี้อนุกรมนะครับเพื่อจะวัดกระแสที่ไหลผ่านในวงนี้ นะครับวงนี้เราวัดไปแล้วนะเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ เอามิเตอร์มาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราวัดกันตรงนี้เลยว่ากระแสจะไหลเท่าไหร่ จ่ายไปที่มิเตอร์ขาแดง นะครับ แตะไปที่ขานี้ LED ติด เป็นไงครับกระแส 11.9 899 หรือ 12 นั่นเอง คุณสมบัติของทรานซิสเตอร์มีอีกอย่างหนึงคือว่าเมื่อมันนำกระแสแล้วเกิดความร้อนขึ้น ค่าเบต้ามันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราควบคุมกระแส collector ไม่ได้นะครับ มันจะร้อนและค่าเบต้าก็จะเพิ่มขึ้น แล้วจะร้อนขึ้นค่าเบต้าก็จะเพิ่มขึ้นจนในที่สุดนำกระแสจน overload แล้วก็ทรานซิสเตอร์พังไปในที่สุด นั่นคือการออกแบบวงจรที่ ไม่ได้มีการชดเชยค่านะครับอุณหภูมิอันนี้คือวงจรเบื้องต้นนะครับ เมื่อเราให้มันนำกระแสสักพักจะเห็นว่า ตอนนี้ค่าเบต้ามันน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าดูจาก ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ตรงนี้เราได้ 12 มิลลิแอมนะครับ 12 กว่าแล้วเริ่มกว่าไปเรื่อยๆ เมื่อกี้จาก 11.9 นะครับ ค่อยๆไต่ขึ้นไป 12 12.10 อะไรประมาณนี้ โอเค ตรงนี้มันบอกอะไรเรา ตรงนี้มันบอกอะไรเราครับ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งอีกแล้วนะครับ จากตำราจากหนังสือที่เขียนไว้ในเรื่องของทรานซิสเตอร์ในเรื่องของการ bias transistor ไม่มีใครเคยมาต่อและทดลองให้เห็นแบบนี้ แต่จากตำราเนี่ยณบัดนี้ได้ออกมาสู่ การปฏิบัติจริง อันนี้คือเรียน โดยการปฏิบัติครับ เรียนทฤษฎีจากการปฏิบัติ เราจะ ได้เห็นจริง เอาตำรามาเปิดอ่านนะครับหนึ่งเรียนมีตำราเยอะนะฮะตำราเนี่ยสมัยก่อนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเริ่มตั้งแต่เรียนอ่านตั้งแต่ตำราภาษาไทยนะครับ จนไปสะสมตำราภาษาอังกฤษเยอะแยะไปหมดครับตำราพวกอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นเนี่ยเล่มนี้ ซื้อจากฟิลิปปินส์นะครับ ไปต่างประเทศก็จะพยายามไปสรรหาตำรานะครับ ฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่ มีหนังสือเยอะมาก มี textbook ให้อ่านเยอะมาก ไปห้างที่ไหนก็จะมี textbook หนาๆแบบนี้ เราได้เรียน เราได้รู้ เราได้ทำจริงไปแล้ว หมดแล้ว7หัวข้อนะครับ การต่อเป็นวงจร การทรานซิสเตอร์มาต่อเป็นวงจร การวัดกระแส base การวัดกระแส collector เราจบหมดแล้วนะครับ ดูวันนี้เราได้อะไรไปบ้าง เราได้คือทรานซิสเตอร์มี 2 ชนิดสรุปนะ เราเลยเวลามาเยอะแล้วทรานซิสเตอร์มี 2 ชนิดนะครับ แบ่งตามชนิดของสารนะครับ PNP นั่นคือ ชนิดที่เห็น ชนิดนี้คือ ชนิด N P N และก็ P N P ตัวที่เรามาทำการทดลองวันนี้คือ BC547 จะเป็น NPN อีกชนิดหนึ่งคือ BC557 จะเป็น PNP วิธีการ bias ที่ถูกต้องดูขั้ว base เป็นหลักนะครับ ถ้าขั้ว base เป็น P คุณจะต้องจ่ายไฟบวก ให้กับมันตรงนี้ นะครับ มันก็จะมีกระแสไหลผ่านตรงนี้ ไหลผ่าน BE นะครับ base ไป emitter จะเกิดไฟตกคร่อม junction BE ขึ้นประมาณ 0.5 โวลต์ อย่าลืมนะ เวลาในการคำนวณเราจะต้องเอาไปใช้ด้วยนะครับ มาดูการ ออกแบบวงจรกัน จากไฟนะครับ power supply เรา ต่อมาที่ LED นะครับ LED ตัวนี้เปล่งแสงได้คือตัวนี้ นะครับ LED สีแดงตัวนี้นะครับ LED มาใช้ทรานซิสเตอร์เป็นตัวสวิตช์นะครับปิดเปิด กระแสไฟยังไม่ไหลจนกว่าจะมีกระแส base ไหลนะครับกระแส base ในเรานี้มี R คั่นอยู่ตามกฎของโอห์มกระแสไฟที่ไหลผ่าน R ตัวนี้เท่ากับ I เท่ากับ E หารด้วย R E มีค่าเท่าไหร่ E มีค่าเท่ากับ voltage power supply เราคือ 4.9 นะครับ ลบด้วยไฟตกคร่อม junction ตัวนี้ 0.5 นะครับจะเหลือ 4.4 หาค่ากระแสมาแล้วจะได้ 0.4 มิลลิแอมป์นะครับ ค่าเบต้าคือค่าอัตราการขยายของทรานซิสเตอร์ตัวนี้คือ 320 เราวัดกันแล้วนะครับค่าเบต้าคูณด้วยกระแส IB มันจะเท่ากับกระแส IC ประมาณ 12 มิลลิแอมป์นะครับ เมื่อเราต่อสวิตช์ตรงนี้ปั๊บกระแสไหลผ่านตรงนี้กระแสส่วนใหญ่จะไหลผ่านตรงนี้เท่ากับ 12 มิลลิแอมป์เราทดสอบเราทดลองเราวัด เราคำนวณเราวัดจริง เราเห็นจริงนี่การเรียนรู้จริงๆนะครับไม่มีที่ไหนสอนแบบนี้ คอมพิวเตอร์อย่างเดียวเนี่ยไม่มี output ไม่มี input คุณไม่สามารถจะเอามันไปใช้งานได้นะครับเมื่อคุณจะมี input output คุณจะต้องทำการ interface กับ analog ที่ไม่ใช่ดิจิตอลเช่นว่า คุณเอาทรานซิสเตอร์ จะไปคุมหลอดไฟ 220 โวลต์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คุณก็จะต้องเอาทรานซิสเตอร์ไปขับรีเลย์ ก็สรุปนะวันนี้สรุปเอาเท่านี้เนื้อหาวันนี้ถือว่า พี่หนึ่งถือว่าโอเคมากเลยนะ ได้ทำการทดลองให้เห็นแล้วว่า หลังจากที่เรารู้เรื่องอะไรต่างๆมาตั้งแต่ตอนที่ 1 2 3นะครับค่า C อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาถึงวันนี้เราสามารถจะ เอาวงจรอิเล็กทรอนิกส์จากการคำนวณเนี่ย มา ทดสอบประกอบเป็นวงจรจริง แล้ว ทดลองวัดค่าจริง จากทฤษฎีนะครับมาสู่การปฏิบัตินะครับเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ยั่งยืนในค่ำคืนวันนี้ก็เหมือนเดิมครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ